แจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเตรียมพร้อมรับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 69 บาทต่อตัน จ่ายงวดแรกวันไหนฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ เรามาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของเงินชดเชยนะครับช่วยเหลือตัดอ้อยสดจำนวนเงิน 69 บาทต่อตันนะครับซึ่งมีประกาศจ่ายงวดแรกมาแล้วนะครับจะเป็นงวดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเตรียมจ่ายเงินชดเชยชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับในวงเงิน 5,175 ล้านบาทเป็นเงินนะครับ69 บาทต่อตันอ้อยซึ่งจะจ่ายในงวดแรกนะครับภายในเดือนกรกฎาคมปี 2568 ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือทางครม.เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2568 ที่ผ่านมานะครับมีความเห็นชอบนะครับในส่วนของมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 ในฤดูการผลิตปี 2567/68 ซึ่งตามที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้เสนอโดยสนับสนุนนะครับเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี 100% นะครับในอัตราที่จ่ายนะครับ69 บาทต่อตันอ้อยโดยคิดเป็นวงเงินงบประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,175 ล้านบาทนั่นเองครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่จะได้รับเงินช่วยเหลือดังกล่าวนี้นะครับต้องเป็นเกษตรกรนะครับที่ได้ขึ้นทะเบียนกับผู้ปลูกอ้อยไว้ก่อนแล้วนะครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือทางสน.คาดว่านะครับจะสามารถโอนเงินในรอบแรกนะครับภายในเดือนกรกฎาคมปี 2568 นี้นั่นเองครับรัฐบาลมีความตั้งใจนะครับที่จะดูแลและสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ทำให้นะครับมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับพิจารณาในส่วนของทางเลือกนะครับการจ่ายเงินให้กับทางพี่น้องเกษตรกรนะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับและได้มีการสนับสนุนในส่วนของนโยบายของทางรัฐบาลนะครับในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับโดยเข้าถึงทางภาครัฐบาลนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับได้มีการจัดทำในส่วนของแผนดำเนินงานนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างยั่งยืนนะครับและไม่เป็นภาระต่องบประมาณของภาครัฐเพื่อนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับและหันมาตัดอ้อยสดเพิ่มขึ้นผ่านกลไกในเรื่องของการส่งเสริมนะครับซื้อขายใบและยอดอ้อยเพื่อนำใบและยอดอ้อยนั้นนะครับไปผลิตเป็นไฟฟ้าขายให้กับทางรัฐบาลนั่นเองครับ โดยเงินจะหมุนเวียนกลับมาให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับทางด้านอุตสาหกรรมชีวภาพของไทยนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถนะครับในการแข่งขันของประเทศไทยในระยะยาวอีกด้วยนั่นเองครับ และเพื่อให้ประเทศไทยนะครับเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมชีวภาพในภูมิภาคอาเซียน ทั้งนี้นะครับการผลิตอ้อยสดโดยไม่ผ่านการเผานะครับเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับพลาสติกชีวภาพนะครับ ซึ่งจะสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับเกษตรกรไทย ลดในเรื่องของการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับและผลักดันนะครับให้ภาคอุตสาหกรรมสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ ทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับภายใต้การนำโดยของรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับและโรงงานน้ำตาลที่ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐบาลนะครับในการแก้ไขฝุ่นปัญหา PM 2.5 ในภาคเกษตรนะครับในฤดูการผลิตปี 2567/68 ซึ่งลดการเผาอ้อยได้นะครับอยู่ระดับที่ต่ำสุดนะครับเป็นประวัติการณ์ที่ 14.86% นะครับและคาดว่านะครับฤดูการผลิตในปี 2568/69 นี้นะครับเกษตรกรชาวอ้อยและโรงงานน้ำตาลจะสามารถทำตัวเลขอ้อยเผาได้ลดลงกว่าปีนี้นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ